สวัสดีตอนสายสายสายจ้า
เอา กราบสวัสดีพี่น้อง
สบายดีกินข้าวเด้อ
มาได้กินข้าวจ้าแกงเห็ด
แกงเฮ็ดละโงกมื้อนี้นะ
แกงเทโงก
นั่งไปหาน้ำยังตากินไปเมื่อยละจ้าหลายโคกละไปประมาณตกมาปีนี้มันเถ่าละพ่อบอกยังไปยังก็บ่มานไปหายังก็บ่มาน
พ่อว่า พ่อ พ่อบ่ให้อำมาลาไปนำผู้ใดกับบ่มานเขาว่า
บ่มานแล้วดีเลยเมื่อย
จะไป
ไปนะเมื่อย
เจ้ากองหินนะที่เขาเจซีไปจะไปอยู่
ไป มือแดง ทางนาเคยจะปีหมอเคยไป
ทำมือลงกันเลย
ไปเที่ยวไก่อย่างรั่ว
บ่ได้บ่ได้
ออกแถวโคกอันนี้ไม่ให้ออกแถวหัว
นี่แหละไปเอานี่ได้มันจะเห็นมัน น้ำหมองมัน ถึงภาษาเนี่ยเอาก็ออกหน่อยหน่อยแบบ
ดอนหน้ากันนี่นะไฟมูล
บ่จักดอกจักหมองได้
เจ้าพวก ไพ่ขาดเพื่อนจ่ายยังเนาะ มองลงไปหัน
มองอยู่หน้าคอยเฉินนี่นะ
บ่หุ่นไพ่ขาด
ใส่
เดินไป
ทำไมมันจะบอกพวก
จะหาบักดับลงไปหันนะเพิ่นก็ผ่าขาดหัวขาด
เออแค่โนนมาหินแห่นะมันออกใช่ไหม
หน้าเขาดำต่อเขาอันนั้นเลยต่อเขาจะมา
แค่นั้นแหละ
ให้หมองไหมเอ้ย เอาบุจักเอาไปก็บ่ได้ได้ได้แม่
คันไปทั้งนี้กับพี่เยอะ พายจ่าอ้วน เทมาเวลา
เขาดำหน้าเนี่ยมันงงเกินอร่อย
มาคลิปลงบ่
พายจ่าอ้วน
พักมาจะอ้วนอร่อย กินอะไรนะมองอร่อย
เขาได้ไปใหม่บ่
เทียมห่อ
ไปยมนะ
ทางในร้านอย่างเงี้ยเข้าไปลงหัวเขา
อืม
เฮ็ดมา
นั่น
อืม
มอง
บ่หากับพ่อหาอยู่เพราะว่าเขาดำหน้าส่วนนี้บ่ค่อยมีคนหา
เมื่อกี้ไปอยุ่มืออื่นนะ
ไม่ต้องไปไกลหรอก
ไป
เสี่ยวมาสู่
ไปไปแต่เช้า เขาหาได้เหมือนสุกุไปยังเขายังหาเลย
เดี๋ยวจะหาแถบเก่าเลาะมา
หาแล้วขยำแรงเขาขึ้นแต่ดำนาเขาก็หา
เตรียมแปะตะดอนเดียวนะหันนั่น
แรง
นี่แทนดอนโศกหน้ายายจันนี่เฮละโงก เขาก็ยังเก็บ
เขาก็ตื่นไปเดิน
อืมเขาก็ไปเป็นโดด
คือมาหาทางนาเฉย คือหัวขาวเลยใส่ ใส่ขาว
มาบอลโบ
โอ้ย ป้ามัน ลุ่มน้อยกีลงไป ข้ามเสือ
ดอนใจห้องเลย
เขาไปน้อยเดียวหนึ่งเขาไปถึงซึ่ง
อืม
ตามบ่อห้อง
ไทยมอน
ย่างลงไปแล้วผมแม่นเบิด
เลย ตามใจห้อง
มือลงไปใจ ไป
จะไปหากินเพราะมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเลยมัน
บ่ค่อยอยากกินดอกอยากไปหา
หา ติดนิสัยหาอยู่หากิน
หาไม่หมด
ฉันเฮ็ดออกเฮ็ดฉันเฮ็ดออกแล้วก็ไปแต่ละมื้อ
เรื่องมันไก่นะมากินไหม
มาเบิดกับแกงกิน
ไอ้เพิ่ง
เอากล้องยังไม่กุย
เฮ็ดยูคากัน เฮ็ดยูคาก็ออกลายเดี๋ยวนี้เขาว่า
จำปะได้
ไปไปส่งมึงเนาะ
แกงให้แล้วห้องพระก็จะแปลกเป๊ะเป๊ะ
ห้องบริยากเฮ็ดเลย สวัสดีท่านผู้ชม
กับต้มไก่ต้มไข่
นางตื่นสาย จนเข้ามาเบิด
ว่าจะไปอยู่ชู จึงได้ก็ว่าจะไปตื่นแต่เช้าๆว่าตื่นมาผัดไป
เจ้ามาว่ามาว่า
เสียงเขาเตะสวยๆ
ยังเชียงเชียงบลมวุ่นวุ่นอยู่โอ้ย
บอเจแหลมไปตอนเพลนมันยังได้นี่เดี๋ยวก็มันสิไปหาอีกบ่จัก
มันคือตอนเพลน้ำแลนไปหา
ชวนไปหามัน
เพิ่มไปเอาดอนใด
ถูมไปโลดตอนเพลน อะไรไปเนาะ
ตอนสวยต้องลงไปดำหน้าฉันก่อนบอก
เดี๋ยวมาแรกมันลงไปดับหน้าซอยไหม
มันพาไป มันคือแต่ดำหน้ามันไปโลด ไปเลาะลุ่มจะทาง
แต่ต้องพอใช้นะครับ
เขาแม่แพงเข้าไปมันก็จังบ่ได้
ผู้เขาดำหน้าก็ไอเตี้ยน่ะ อีมอนผู้เขาดำหน้าก็ไอเตี้ย
มันดำหน้ามันดำหน้ามันเจ็บมือหรือปลาปลาคนดำมอนบริปลากันดำน่ะ
มีแต่เขา ใคร เขาเป็นอย่างไร
น้ำจากไอ้
เขาบอกกวนบริษัทนั้น
มันเจ็บมือมือมันไข่
เขาลงดับหน้าหน้าหวานกันเบิร์ดมันนี่นั่น
จะเอาเลย
เขาดับมือนี้มือสุดท้ายมือเขาก็มือเบิร์ด
มันใส่หมกเนี้ย
แทบไปย้าย หิวเขาแล้วอ่ะจะกลับออกแล้ว
เมื่อคืน
เดี๋ยวมาเรากินข้าวกับมักมี่
เมื่อคืนก็กินข้าวอันหนึ่งเฮ็ดหนึ่งเฮ็ดหาด เป็นข้าวเฮ็ด
ไปจนหิวข้าวหิวหน้า
บ่ได้
บ่แซ่บเฮ็ดหาด
มันหืน
ไปช้างเนี่ยอันหัวเฮือนทางนั้น
ไปนี่เขามาสั่นหยกหยก
จนมือ
จนเมื่ออีแม่เจียอย่างในห้องงาน
ในปากคาม
มันไปเนี่ยที่
ถ้าซับไปเรื่อยนี่จะพอสำนักนะอยู่ซับซับอยู่กับมือกับมือ
ไปเชียร์บนมือเราผมไปกินแม่เอ้ยไปเชียร์นะ
เดี๋ยวเกิดมา
หยาก็ หยา เยอะมาไว้ห้องหยาจะเชื่อ
ปลูกหมกแตกหมกทั่วไปบ่งามเนาะแม่ขึ้นไปเป็นไส้เบิดเนาะ
แต่แนวอื่นพงาม
แนวอื่นบ่งาม
วานเห็นว่าวานนี่
เห็นนะบ่ชอบถิ่มแห้งล้าว่ามันเขาลืม
แต่มักทั่วนะบ่มันตั้งอยากเป็นแน่ เป็นใจนะเห็นบ่แถวนี่ก็ยังบ่ได้
จะไปเบิ่งในพีอ่ะเขากินหมกถั่วมาวานพี่อะเตะมาแม่
นั่นแล้วปีนี้มันต้องจะเป็นเงิน
มันมียาบ่
เมื่อย
ลงไปเลย
บ่แห้ง
มันนี่
พี่อะเขาเบิ่งหมกถั่วดูคืออะไรแม่
หลายวอนบ่บ่
ถ้าของทาง
หลายคือโอ้ยวอนกับผมเวลาเนี่ยจะ ปลูกมันยังก่อน
ยมลายคนซอยมันก็ซอยวันนี้ก็ยังผู้นั้นอีกเนาะ
บ่มีเวลา เฮ็ดหยังของตัวเอง
มันยังหลายคนอยู่ในบรรบะ
ก็มาว่าเรียกจะฟ้องบ่ได้
สาวป่ายคน
สิไปนำซอยบ
หลาย
เฮ้ย
ริแม่
ก็ย่าแล้วเนาะมันบ่แล้ว
นิสัยผู้ไทยนะสิเว้าเด้อ
เอานานนานนาน
ไปซอยมาจากปีแล้วนิสัยเขาบ่คือเด้อ เขาไม่ได้มาซอยเลยจ้า
ขาด
ของมันอหลีเฮ้ย แต่ละปีนะก็มันจะไปช่อยไปช่อยกูยังไม่เคยช่อย ไปที่เราเขาเป็นมาช่อยเด้อ นิสัยผู้ไทย
เขาจะมีแล้วหรือว่าคุณนายอยู่เฮือน
เขาจะไปลงแต่เช้าคือเฮาเนาะ เฮาลงแต่เช้า
ยัง
เออแม่คุณนายในเฮือนมาวัด
ยังทุกคน
ไปอยู่น้ำพ่อเลย
ยัง
ลูกก็บ่ได้เฮ็ดแห่งจะเฮ็ด จะปาหน้า ลูกไปไปเฮ็ด
แล้วก็ไปช่อยหน้าหุ่น หน้า อ่ะ
อืมโอ้
แบบร้านเดียวเขาลงเทพเลยแม่
บานบ้วย
เขาไปหาเงินแล้ว ก็เลยประเทศ
อันนั้นมีเมย์ที่เงิน
หยัง
เงิน
บ่เงินข่อยมีอยู่ อยู่ในตู้
จำไข่ คนที่จำถึง
ยังบ่ได้สิ้นเดือน เถื่อละหกพันหกพัน แม่เจ้าจะได้ร้านผู้หญิงผู้ชายไหม
แล้ว
ไปสิจ้ะ
แล้วขวดแล้วก็ของจักเอาวะ ของจักกัน อืม
ผู้ยิง ก็เอาผู้ยิงฮะ
ยิงก่อนบอก
ผู้ชาย
มึงเลือกผู้ชายก่อน
ผู้ทำเออบักทำนี่แหละผู้ชาย
นี่ด้วยเนี่ยเคยได้ลูกกกกับพี่น้อง ลูกชาย
ผู้ชาย
ไปเสียแล้ว ไอ้ของ เรา
ก็อยากได้สองคนแต่เราบ่ได้เกิดหรอก
เราจะเรียก
จักเดือนมายังตาย
สอง
สองเดือน กำลังอ้อเอ
สมบูรณ์นะ
เราเห็นหู
เราเป็นตะเพงอะจัง
เขาบอกข้าวตะกี้บอกเคยกินยังบอกลุงเนาะข้าวหมังหนึ่งบ่ได้กินนมปองหนึ่งบ่ได้มีชื่อนั่นก็ได้ มีเงินชื่อกิน
สมบูรณ์ผีปอบกินเสือสมบูรณ์
พี่ปอบกิน เมื่อกี้ที่
ไปตรวจไปพ่อพี่ปอบบอก
ปวกปาก อืม เราจะขึ้นรถแล้วบอกให้เราขึ้นนำ
ไปไปมอง
ให้เราขึ้นขั้นก้อนว่าให้ กินเขานะคะลูก ท้องเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นเบ่งขึ้นขี่มาตัว ขี่ปวกปากปวดปวดออก
ใหญ่น้อง
พี่ปอบ
มันตายเห็นบ่
ไปเป่าหมอเขาเป่าบ่ได้หมอเป่านะมันคาตามตึงโลด
มันแห้งกว่า
เออแล้วว่ามันอันพี่ปอบเขาพี่ปอบกินมันเป่าบ่ได้
ตาบ้ายเนาะตะกี้
แล้วพระเจ้าคนม้วนที่เป้าอย่างนั้นมันต่ำตึงโลดเจ๊กอีหยังแล้วว่าช่วงไปฟ้านก็ไปก็มาอันเก่านั่นแล้วว่ะ
ตาบ้ายแล้วมา ให้ตาบ้ายแล้วมาเบิ่งตาย
พอลีนะพอเขาพอเฒ่าอีป่าน
บ่เห็นไปยังไปยังมา
แม่เป็นกะทิ
เอามีเอาเอง
เขาเอาหวานใส่มือมันไปน้ำหลดดิเขาถือไปนำดิมันแก้บ่ออกมือมันมันกำไว้ไอ้แก้มันก็บ่ออกมือมันน่ะเด็กหาได้หน่อยช่องเดือนแก้เนี่ยมันก็บ่ออกมือก็เลยเช่า
ใส่ในมือไปมันเป็นยังคืออันนั้นค่ะ คือจะ
แก้มือออกเขาจะใส่มือมันให้มันกำไว้ไอ้นั่นมันแก้บ่ออกมือของมันนั่น
มันจะมา
อืม
ฮอดมือมันจะแบบ
อืม
อันปอบพวกกินนะก็บาปพวกนี้เขาบาปเลยเขาบาปเลยเขาบริเกิดนะ
ต้องเป็นแม่ขาว ต้องเป็นแม่ขาวไหน
ตะกี้มันไปแห้งเนาะยังก็ยังยังโคมียังก็ไม่ซีอุ้มแมวยังเขาอันนะ
พระอุมา ซีอุมแมวบอก
ปาดผ้าห้อง
ยังก็
สงสัยน้ำสิท่วมช่วงนี้แหละน้ำสิมา
ครับโธ่แต่งตัวมันจะไปใส่มือนะ
เขาสิปล่อยเขื่อนเนาะ
อีเมื่อมันจะไปนำปกติ
มันใส่คงจะน้ำมัน
มันคือแต่งตัวอันคักเลยจ้ะ
มันย่านดำห่อบด
มันสิไปไปคนไปมันก็ไป
ไปเรียกงานสบุตรไปเรียกงาน
อย่าบูอย่างนี้ข้าวเดียวก็อิ่มบุไปใช่หัวกินในชวนห่างก็อิ่มอ่า
เป็นห้างไป
นี่เทิงเทียงเหรอ
โอ้สบุตรเราบริเลียงคือเฮาแล้วก็โป๊ะ
มันอ้อมเดี๋ยวมันไปใช่
มันไปเนี่ยแล้วก็ป้องมาไปทางนี้ก็ป้องมาป้อง
มันเฮาก็เมื่อยนะ
มันไม่ได้อึดมองกินเนี่ยชวนห่างชวนน้ำบักแอะบ่มีน้ำบักจับขางเฮาดีนะซ้ำสิกินนั่นก็อย่าดกดก
เข้ากัน ยายบุตรแล้วก็เรียกจะได้เดินเท่าน่ะป้องออกไปป้องออกมา
ก็แรกจะขึ้นยายบุญน้ำลัง
สิไปหาเห็ดอีกบ่
ไปอยู่ไปอยู่
ไปดอนภาษา
เออ
จะจะไปใช้ได้ไหม
ไปเอากุ้ง
แต่กูกินโก้แล้วมันเป็นเด็กเป็นไปถึง
เอ๊ะ
มีจะสองน่ะดูสาม
มันจะมันยังบอกบ่มา
อืม
ออกมาแล้ว
บริมีขอความขอเขียนส่งบอกอีหยัง
ไอ้เข่ายังอันนี้นะวะ
อะไรก็จักอืม
เขามาส่งนะทั้งซิตี้ทั้งนี่
จัง
กินบ้าง ครับ
แล้วปลาวิกมันเก็บเลย นำโมง มันก็ออกเหตุ ไปงง ยังเป็นไทยไปจุก
ได้บ่ได้ลงเนาะ
เรื่อง
อื่นให้ออยมาดำนาซอยไปแหลก่อน
วานไปบ่ ไข่ก็ยังไม่ได้อุ่นอีกนะคือเมื่อดังไข่อุ่นด้วยกันเก็บไป เมื่อกู
บ่ไปบ่พาอยู่
ไปมึงไม่แห้งออกมาชู้ค่ะ
ไปก็ไปตอนนี้เดี๋ยว
อืม
เที่ยงไปสิไปมันกระแดดแต่ว่า
มันก็อยากกินเขาบอกแข่งที่มาส่งมัน
จ้ะ
อยากก็ออกมากิน
โอ้ก็ แต่เมื่อ
จะกินไฟผ้าที่ออกมาค่ะข้าวเดียวเมา
เข้ามา
อาจไปจะก้อนเงินนะ
เข้ามาส่งป่าบัว
เดี๋ยวเขามาส่งป่าแล้วมาจัก พามันดู
แต่มึงมันแล้วยังไง
ไปใหญ่ไหมใช่มันปิด
จะแค่เห็นในถ้วยเลย
ยายเราตักให้เขาอยู่ได้มือเมือป่าแดง
รักให้ยายอุ่น แหงเมื่ออีกแล้วนี่
ก็ป่าเฮป่าตัวลงอ่ะเด้
แหงเมื่อนี่เลย
แม่
ได้เอาเมื่อ แหงไม่จัดไม่ตี
เมื่อมันน้อยๆก็คน
มันผ่าน
ตอนนี้เลย ก็ก็ไปกรุงเทพ
รถที่รถยังก็บ่มีขี่ อยู่ไม่วันเด้ จอยคือกันอยู่แล้วมันก็บ่มีรถขี่รถยังก็บ่มี
ปีนี้ยังสามคนนี่ลอยเนาะ ลูกแม่อุ่นเขาไปกรุงเทพ แล้วก็เฮ็ดนาว่าน คันรถไทยก็บ่มีแล้วมันจะจ้างเขาแล้วบ่เฮ็ด จ้างไปไทยแล้วก็ว่านเอา เอา น่าเลย
คิดว่าเขาขี้ข้านแน่ละแม่เอ้ยบ่จักแนวหา คันดูดีๆเขาก็บ่ถูกดอก
คือเขาเอาตะกี้นั่นแล้ว
อืมบ่จักแนวหาจักเฮ็ดหยัง
เขาก็บ่จักแนวหาเนาะแม่ตะกี้
เออ
มันก็บ่จักปลูกกิน
เฮ็ดชวนหมอกชวนมัน
ไปคอกูน่ะ บ้านภายในเตยผูก
ตักหญ้าคาคิงมีก็ปลูกกินปลูกขายด้วย
มูจักหาแต่กระบอกเทโคกน่ะจอกยาง
บ่จักแต่หาขี้ซี่ขี้ตก
อืมอืม
เท่านั้น งานนั่น
อีแม่ก็ไปหาจอนขี้ยางหยัด ขี้กันดอกเลยฉันก็ไปเลาะหาตามโคกโอ้ย
ขึ้นไปคือมีตักโง่ได้ตะกี้
แล้วก็เอาไปคอ
เนาะ
หึ
อันยามน่ะไปขอยาบันตี้
ก็โง่และแม่เขาบริเวณหนังสือมิตรพวกโง่โง่
อืม แล้วก็ไปขอมักพริกบรรณวานาพองผู้
อืม
โอ้แท้ก็
ไม่แต่ไปขอเขาน่ะปลูกเขานะ
มาขึ้นไปมาเนาะ
ที่
ทำ
อ้อมระบบปลูกบอล
ใช่
สลาดแต่เลี้ยงลูกชื่อว่าหรอกะ
อืม
ลูกซิบลูกแปด
ไม่ได้ทานจะไปคอแม่อืมไปไปคอเขาก็ได้ไปคอได้แม่ปีกบันนั้นที่เขาก็ได้ไปได้
บันตี้ บรรณพองเดือนสามแล้วก็ไป
ไก่พระยางจนตายพระยางจะเศร้าจนค่ำ
อันนี้มันไกล กูผู้ย่างบันนั้นไพ่นาเตยเนี่ยบรรหาจงกรก็ยังได้ไป
อืม
ขอเขาอันนั้นนะ <laughs> ไปขอเขาไอ้แม่
ก็ย่างนั่นแหละ อืม
อันสอบเดียวกับบริเต็มเขามาเลยเจ็ดสอบแปดสอบเขามานะ
เขาไม่ได้อยากหายได
เขาเว่าดีเว่าม่วนแต่เขาขี้ที่บรรหานะ
ดอกฮอตบัลหายเลยฉันฉันมีจ้ะครับพี่น้องจ้ะ
เอื้อยหมู่ก็คือกัน อืม เอื้อย
กล่าวคนกับ
พิมพานั่นเด้ตะกี้ก็มาอยู่น้ำเฮาแล้วพิมพาน้ำท่วม
เลิกบอกเลย เดี๋ยวกันมาเป็นสิบสอบมานะ
มาเฮ็ดนานำพิมพา
ส่งอ่างสีน้ำหวานก็
ตะกี้นั่นเนาะ
จากเฟซแล้วอะไร
น้ำท่วม
แหกเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี่จะแหกนะ
เสี่ยวหลายหลาย
บ้านไผ่บ้านปลาไหล
ใส่เฉียวเฉียวคอเขาบอก
บ้านไผ่
สีว่าหึงยังเที่ยวนั่งอันนี้นะ
มาบัดคำน้อย บัดคำน้อยก็มีแม่
ทางกระเซ้ามาว่างบ่หลายปีเนาะแม่เนาะ ลงลงเทพเขายังมา
น้องจะแบ่งก็มีคำน้อยก็มีมิติแม่อีพ่อแห้งไข่บดทุกคน แล้วก็บ้านโดขยุงก็มี อีพ่อแห้งไข่นะ
เจ้าย้ำเพิ่นย้ำตุเด้ มาข้อข่าวฉันอย่าไปข้อน่ะฉัน
เดี๋ยวนี้ไผกะคันว่าแล้วเขาก็ใครนะเดี๋ยวนี้ไผกะแต่ว่าบริห้างกันไปเลย เขาก็ ค้าขายคือเฮา